เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชา ติเชียร์ยูโร เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชาติ เชียร์ยูโร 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 เชียร์ยูโร
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เบลครับ สวัสดีครับกับเรื่องเล่าบอลอันนี้ไม่ใช่ก่อนเกมแล้วนะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเล่า
<laughs> แต่ยัง
ควันหลงประเด็นยูโร
เรื่องเล่า ว่า
2020
ถูกต้องแต่ยังเป็น Click on Clear เขี่ยบอลเหมือนเดิมกับกบร่อน THE STATES TIMES และเบลขอบสนามครับผม โอ้โห
ก็บอกว่า ต้องบอกว่าเรียบร้อยโรงเรียนอิตาลีนะ
อ่ะพี่เบล ปิดจ็อบกัน
ปิดจ็อบกันไปเรียบร้อยสำหรับยูโร
วันนี้ โอ้โห
2020 รอบชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้ถ้าหากว่าใครได้ดูสดๆเลยผมเชื่อว่านี่เป็นเกมฟุตบอล
ครับผม ผมได้ดู
เกมรอบชิงชนะเลิศที่มีคุณภาพไม่น้อยเลยแม่งโคตรมัน
คือตั้งแต่
ครบทุกรส
เป่าปี๊ดอ่ะโอ้โห
ตั้งแต่กรรมการเป่านกหวีดปี๊ดแรกวิ่งปุ๊บแม่งก็สนุกสนานจนกรรมการเป่านกหวีดวินาทีสุดท้าย
ไปเลย โอ้โห ถูกต้องครับเป็น
เมื่อวาน
ที่แบบ คู่ที่แบบใครดูแล้วหลับไม่ลง
หลับไม่ได้ถ้าหลับแล้วคือมึงต้องเหนื่อยมาก
ทุกวัน ถูก
พลังงานไม่เหลือแล้ว
ถูก
ถึงหลับ
ถูก
คือเมื่อวานนี้ฟุตบอลของอังกฤษฟุตบอลของอิตาลีเป็นฟุตบอลที่นี่แหละแม่งคือนัดชิงมึงต้องเล่นอย่างนี้
เออ เออมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้
เล่นเต็มที่เล่นไม่จังหวะขาดขาดเกินเกินเอาหมดจังหวะ50-50เอาหมดไม่แบบว่า
จริง เรียก ทุกเม็ดทุกเม็ด
ทุกเม็ดเก็บรายละเอียดเป็นบอลเอาผล เมื่อวานนี้ก่อนที่ฟุตบอลจะเริ่มก่อนที่เกมจะเตะเนี่ยผมก็คาดการณ์กันกับทีมงานเล่นๆว่า
ใช่ ครับ
ด้วยความที่2ทีมเนี้ย อิตาลีกับอังกฤษเนี่ย มันเป็น2ชาติที่เล่นเกมรับได้ดีมากในทัวร์นาเมนต์นี้คืออิตาลีก็เสียประตูน้อย อังกฤษเนี่ยบอลโลกอ่ะ แม่งเสียประตูเดียว
เออมาโดนไปเม็ดเดียวเท่านั้นเอง
โดนไปแค่เม็ดเดียวเอง ดังนั้นผมจึงคิดว่าเมื่อวานนี้น่าจะเป็นเกมที่ ใครแม่งได้ประตูขึ้นนำนะแชมป์เลย คิดเหมือนกันเลยผมคิดไปแล้วเมื่อวานนี้ว่าถ้าสมมุตินะฮะเมื่อวานนี้พี่กบร่อนจากผมไปเรียบร้อยอีกแล้วเหรอ พี่กบร่อน โอ้เห็นหน้ากันหลัดๆโอ้ไปซะแล้ว มาว่ะ โอ้ มาพี่มาแต่หน้าเสียงไม่มาด้วยอ่ะ โอเค เสียงไม่มาเลยอ่ะ จริง ไม่เป็นไรระหว่างที่พี่กบร่อนนะฮะแค่เรื่องเสียงขอเล่าต่อหน่อยมันอัดอั้นตันใจเมื่อวานนี้ น่ะคิดไปแล้วนะครับว่าเกมฟุตบอลเนี่ยนะ น่าจะนะ คือผมคิดว่า 1-0 เนี่ยมีผลเลย ไม่ว่าจะเป็นอิตาลีหรืออังกฤษใครได้ประตูขึ้นนำเนี่ยน่าจะชนะไปเลยแบบสกอร์นี้แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้พอกรรมการเป่านกหวีดปุ๊บยังไม่ทันเข้านาทีที่2ที่3ดีเนี่ย ลุคชอแม่งกระโดดมาวอลเล่จากซ้ายเข้ากลางนะฮะ และเข้าประตูไปเลยอ่ะ มันเป็นวินาทีที่แบบ ผมรู้เลยว่า วันนี้ไม่ใช่เกมที่จะยิงมาหนึ่งประตูแล้ว วันนี้ไม่ใช่เรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่เรื่องที่จะแบบ 1-0 แล้วได้ผล ไม่ละมันจะกลายเป็นว่าผมเชื่อว่าวันนี้เกมจะเป็นเกมที่เปิด เกมจะเป็นเกมที่เปิดโอ้โหตอนนี้พี่กบร่อนผมกลายเป็น บิกหยอยข้าวฝอยไปแล้วนะฮะ มาแล้วนะมาแล้วนะแต่รู้สึกว่าไมค์พี่อาจจะเสียไมค์พี่อาจจะเสีย ไม่ได้ยินเสียงพี่เท่าไหร่เลยนะ โอเค มายังพี่ ผมพยายามจะ รอเสียงพี่ไม่เป็นไร ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินว่ะ ไมค์พี่เสียป่ะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ไปต่อไปต่อ ได้ไหมพี่จ๋า ยังไม่มานะ ตอนนี้ โอเคน่าจะมีปัญหาในเรื่องของไมค์นะฮะกลับมาที่เรื่องของอังกฤษกับอิตาลีแล้วกัน ระหว่างที่พี่กบร่อนเขากำลังซ่อมเรื่องไมค์เนี่ยเชื่อไหมว่าผมสามารถเล่าเกมนี้ได้เลยยาวๆ <laughs> เพราะเมื่อวานมันอินจัดนั่นเอง ลุคชอยิงประตูตั้งแต่นาทีที่2นะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าอิตาลีเขา ไม่รู้แบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะ อิตาลีเหมือนเพิ่งตื่นหลังจากนาทีที่2ส่วนอังกฤษพอขึ้นนำปุ๊บก็เหมือนคิดมาก เหมือนคนจีบสาว ก่อนหน้าที่สาวจะชอบก่อนหน้าที่สาวจะแบบ หลงรักเนี่ยนะฮะ โอ้โหเราทุ่มเทพยายามทุกอย่างเลยพยายามแม่งแล้วพยายามแต่งตัวให้หล่อพยายามพูดจาดีพยายามทุกอย่างเพื่อให้เขาชอบเราสุดท้ายหลังจากที่ได้มาแล้วก็ไม่เหมือนเดิมคล้ายๆกันน่ะเมื่อวานนี้หลังจากอังกฤษขึ้นนำโดยลุคชอแล้วเนี่ยเกมของอังกฤษมันก็กลายเป็นตื้อๆไปดื้อๆ เพราะว่าการพลาดในเกมรับเพียงครั้งเดียวของอิตาลีมันเกิดขึ้นในช่วง นาทีแรกๆเลยนั่นก็คือการเสียประตูแรกของเกมนี้ครับ ต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะจุดเปลี่ยนเลยฮะ โอเคนี่ภาพมาแล้ว1-1เมื่อวานนี้หลังจากที่ ขึ้นนำไปแล้วเนี่ยนะครับผมความเชื่อของผมเนี่ยเกิดขึ้นว่าเกมฟุตบอลคืนนี้เนี่ย น่าจะนะฮะ น่าจะ เสมอกันในเวลาผมเชื่อว่าเพราะว่าหลังจากที่อังกฤษเนี่ย เหมือนเกมมันดื้อเกมมันตื้อไปดื้อๆเลยอ่ะเหมือนแบบทุกคน มัน เชื่อไปแก่ใจแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะเชื่อไปลึกๆแล้วว่า กูเนี่ยจะเป็นแชมป์ EURO2020 แน่ๆเล่นในบ้าน เรียกได้ว่าฟอร์มก็ดีสุด ปรากฏการณ์ต่างๆเรียกได้ว่า เขาเรียกว่าให้ท้ายกับการอังกฤษจะเป็นแชมป์เมื่อวานนี้มากๆอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ นักเตะอังกฤษเนี่ยครับผมเขาเรียกว่าอะไรอะ เขามีความฮึกเหิมมีความมั่นใจมีแรงใจมากเกินไปอาจจะมากไปหน่อยมาแล้วพี่กบ เสียง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เย้
คือบอกเลยเนี่ยพอแบบตั้งนานรอพี่เบลนะไม่เป็นพอพี่เบลมาเป็นงี้เลยอ่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไรของมันเนี่ย
ไฟคุณแรงไง
อ๋อไฟแรงจัดนะ
ใช่อ้าวมาต่อกันครับผม
ครับผมก็ พูดไปถึงเรื่องของเมื่อกี้ในเรื่องของอิตาลีหลังจากที่บอกว่าอิตาลีเนี่ย เขามาในรูปแบบที่โอเคหลายคนอาจจะมองว่าเป็นรอง
อ่าใช่
อังกฤษเนี่ยเมื่อวานก็หูหลายคนบอกว่านี่คือแชมป์ครั้งแรก is coming home แน่ๆ
อือห
แต่พอหลังจากขึ้นนำมันไม่ใช่แบบนั้นเลยคือเมื่อวานไม่รู้แกเรธ
ือ
เซาธ์เกตเขาคิดมากอะไรไง
ครับ
หลังจากที่เกมบุกใช้ได้ผลตั้งแต่2นาทีแรกเนี่ย
ครับ
อังกฤษเขาไม่ได้ประตูหรือไม่มีสิทธิ์ลุ้นอีกเลย ในขณะที่อิตาลีเขาพลาดครั้งเดียวแล้วเป็นเสียประตูแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่พลาดอีกเลย
ใช่ ไม่พลาดอีกเลยไม่เท่าไหร่
ไม่พลาดไปยาวๆเลย จนมาถึงดอกของ
แถม ลุยได้ดีด้วย
ครับผมลุยได้ดีมากแล้วก็โบนูชี่อีกเมื่อวานนี้
ครับ
มาตีเสมอจนได้
นาทีที่น่าจะ60กว่าปะ
ครับ60กว่าซึ่ง
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เมื่อวานนี้ถ้าเมื่อวานอังกฤษเนี้ยมีสมาธิหน่อยเล่นละเอียด เคลียร์บอลพยายามทำเกมรับให้ดีผมว่าไม่น่าจะเสียประตูแต่เมื่อวานต้องยอมรับจริงๆว่าอังกฤษเสียสมาธิไปหลังจากได้ประตูขึ้นนำ
อ่า ครับ
แล้วอิตาลี ก็เขาเรียกว่าอะไรอิตาลีได้ เขาเรียกอะไรวะ ได้ประตูตีเสมอกลับมาในช่วงเวลาที่เหมาะสม
อืม
ครับผมคือมันไม่ได้แบบไม่ได้เร็วไปไม่ได้ช้าไปเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดี สามารถยืดระยะเวลาไปจนจบเวลาไปจนหมดเวลาได้
ครับผม
ซึ่งตามคาดของผมเลยคือเสมอกันครับ
อ่า อ๋อตามคาดของพี่เบลที่เคยคุยกันก็คือกะไว้แล้วว่าต้องเสมอและต่อเวลาอย่างนี้
คิดไปแล้วผมมั่นใจเลยว่าเสมอแน่เพราะว่าเกมอย่างเงี้ยมันเป็นเกมที่เน้น
แล้วพี่เบล คาดไปถึงวันจุดโทษไหม
ครับผมคิดว่ามันน่าจะ ยังไงก็แล้วแต่น่าจะกินกันไม่ลงไปวัดกันในต่อเวลาพิเศษ
อ่า
จะออกหัวว่าจะจบ120นาทีหรือจะเป็นจุดโทษก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า แต่ใน90 นาทีอะเสมอ
แต่ เสมออีกคือเมื่อวานนี้ก็ต้องยอมรับเขาต้องผมเชื่อว่าทั้งสองทีมอ่ะไม่อยากไปถึงจุดโทษก็พยายามจะยิงให้ทั้งคู่ บุกแล้วก็พยายามจะ
ครับ
หวังจะทำประตูยิงให้เข้าอ่ะ
อ่า
แต่ไม่ได้
นะก็เป็นอะไรที่แบบคือสูสีทั้งคู่อะนะครับจะว่าพลาดก็มีพลาดทั้งคู่เหมือนกันเออต้องบอกงี้
เรียบร้อย ครับผม ทีนี้ดราม่ามันมาอยู่ในช่วงจังหวะเวลา ของการยิงจุดโทษนี่คือการยิงจุดโทษครั้งที่2ของศึกยูโร
โอ้
ครั้งแรกต้องย้อนกันไปปี
ครับ
1976 แม่งนานมากแล้ว
ครับ
นะฮะ ตอนนี้เนี่ย
อืมอืม
ปี 2020 เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ยูโร 2020 เป็นครั้งหนึ่งที่ยูโรนัดชิงชนะเลิศต้องหาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษ แล้วเมื่อวานเนี่ยอิตาลีพลาดก่อนด้วย
ครับ จริง
คือเมื่อวานนี้อิตาลีกลายเป็นว่ายิงจุดโทษกัน5คนนะครับ
ใช่จุดโทษ5คนพลาดลูกแรกเลยนะถ้าจำไม่ผิด
อิตาลี พลาดลูกแรก แต่ เขาก็อังกฤษก็พลาดเช่นกัน
ใช่
พอมันพลาดทั้งคู่กลับกลายเป็นว่ามันมาเริ่มต้นใหม่ อิตาลีแก้ตัวได้
อ่า
แล้วก็กลายเป็นว่าอังกฤษยิงไม่เข้าไปอีก
ไอ้ลูกนี้แหละที่ดราม่าน่ะ
สถานการณ์มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลย
คือผมว่าความกดดันตรงนั้นด้วยแหละแล้วไอ้คนที่วางตัวไว้ยิงอ่ะก็ไม่คิดว่ามันจะมี pressure กลับมาขนาดนั้นไงผมว่านะ
ครับก็สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้เด็กผีทั้ง3คนนะฮะ
ครับ
มีไล่ตั้งแต่แรดฟอร์ด
ครับ
นะครับผมแล้วก็มีบุกโยซาก้าด้วยแล้วก็มีจันโชดด้วย
อืม ครับ
เรียกได้3คนเลย
<laughs> เด็กผีล้วน
มีบุกโยซาก้าเป็นเด็กปืนคนหนึ่ง
ๆมีปืน
กลับกลายเป็นว่า
มี
ยิงจุดโทษไม่เข้า3คนอ่ะพี่
ผีจับยัดไม่ได้ปืนก็ดันบอดซะอีกว่าอย่างนั้น
ต้อง อิตาลี
<laughs>
จากที่จะแพ้นะ
ครับ
อิตาลีจากจะแพ้ตอนต้นเกมในเกมเวลาปกติก็เกือบจะแพ้ไปแล้ว
ถูก
ดอกนี้มายังเสือกใช้คำว่ายังเสือกยัง
ไม่เป็นไรใช้ไปแล้ว
เสือกจะโกงความตายมาได้อีกอ่ะ
เออนั่นน่ะสิต้องถามว่าไปเอายันที่ไหนมากันผีได้ดีขนาดนี้
ทั้งเมื่อวานนี้เล่นในบ้านอังกฤษที่กรุงโรม
ใช่
แฟนๆกว่า 80,000 คนนี่เป็นแฟนๆอิตาลีสักประมาณ
คนดูเท่าไหร่
5,000 6,000 เองมั้งน่ะว่า
ที่เหลือของเขาหมดเลย
ที่เหลือก็บ้านหมดเลยจ้า
ใช่จ้าจะเหลืออะไรล่ะจ้าโอ้โหแต่ว่า
การว่าเมื่อวานนี้ด้วยความที่อังกฤษน่าจะ
ครับ
ชะล่าใจเกินไปคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นืแชมป์คาบ้านมากเกินไปมันอาจจะเป็นผลเพราะว่าเขายิงประตูนำเร็ว
อืม อ ม ใช่
มันเร็วมาก
มันเร็วมันแค่2 นาทีเองอ่ะเปิดมายังไม่ทันไรเลยอ่ะ
แป๊บเดียวเลยยังไม่เรียกได้ว่าถ้าหากว่าใครเริ่มต้นเกมฟุตบอลเกมนี้มาแล้วออกไปเยี่ยว
เออ เออ
ไม่ทันนะฮะ
กลับเข้ามากลับเข้ามาปุ๊บ
กลับเข้ามาหนึ่งประตูครับไม่ทันได้ดูฮะ
ไปตอนไหนวะอย่างนี้เลยอ่ะ
ไปตอนไหนอะไรกันวะอะไรแบบนี้เลยก็เรียบร้อยไปเมื่อวานนี้เป็นอันว่าอิตาลีคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่2ของทีมชาติตัวเองได้ส่วนอังกฤษยังต้องรอคอยแชมป์สมัยแรกของตัวเองต่อไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนแกเรธเซาเกตคาร์ลซันโชแต่อังกฤษชุดนี้เอาตรงๆนะพี่กบร่อน
ใช่ครับ ครับ อือหื อ ครับผม
เล่นมาอีก4 ปีมันยังอยู่กันครบแน่นอน
เพราะว่าแต่ละคนก็ยังอายุไม่เยอะเท่าไหร่ด้วยนะ
ถูกต้องอายุเขาเรียกว่าน้อยกว่าเรามาก20บางคน20
อ่า
18ก็มี
ใช่ใช่
19 20ทั้งนั้นเลยดังนั้นเนี่ยบวกไปอีก 4 ปี
ก็ยังมีโอกาส
เรียกได้ว่าเพิ่งเบญจเพสเอง
เล่นอีกสบายๆ เออ
เบญจเพสเอง
ใช่พอไปอีก4 ปีช่วงนั้นเบญจมาศกำลังบานสวยเลย
ไม่ใช่แล้วอันนั้นดอกไม้แล้วไม่ใช่ ก็เรียบร้อยครับเป็นอันสรุปว่า
ไม่ ครับผม
แชมป์คืออิตาลี
เย
ดาวซันโว้ก็คือโรนัลโด ครับผมรองแชมป์คืออังกฤษ
อืม ครับ
ถุงมือทองคำหรือรางวัลเซฟยอดเยี่ยมนะครับผมเป็นของจอร์แดนพิกฟอร์ด
ได้แก่ อ่า
และก็รางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมให้เองเลยลูกยิงครึ่งสนามของแพทริกชิกจากเช็คครับผม
ลูกนั้นสวยมากเหมือนกัน
สวยจริงๆใครว่าไม่สวยก็ตาบอดแล้วก็ต้องดูฟุตบอลใหม่แล้วล่ะ
สุดๆจริง เออจริงก็มาซะขนาดนั้นยิงซะไกลขนาดนั้นโอ้โห
ครับผม
แจ่มแจ่มงามงาม
ก็ผมเชื่อว่า นี่คือความสนุกสนานของวงการฟุตบอลในช่วงที่ หลายๆอย่างรอบด้านเราเลวร้ายใช้คำนี้
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ การดูฟุตบอลเมื่อวานนี้เป็น120นาทีที่คุณจะลืมเรื่องราวในโลกสังคมปัจจุบันไปก่อนบ้างอ่ะจะไปมีความสุขกับ
นะฮะ ก็อย่างน้อย <laughs> อย่างน้อยก็ได้ลุ้นตรงนั้นได้มีความแบบ
ถูกต้อง
ปลดปล่อยอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับ
นะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆอิตาลีแฟนๆอาซูรี่ทุกคนนะฮะที่คว้าแชมป์ยุโรปเป็นสมัยที่2ได้และก็ขอแสดงความเสียใจต่อแฟนๆอังกฤษด้วยนะฮะ
ก็ลุ้นกันต่อไป
ทีหลังเนี่ย ก็อย่าไปคุยมากนะอย่าไปออกตัวเยอะบอลมันยังไม่จบนัดชิงเนี่ย
นี่ เออ
ไม่ได้บอกแฟนบอลนะนี่บอกนักข่าวประเทศเขาด้วยนะ
เออสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
มีที่ไหนพี่บอลยังไม่เตะนัดชิงเลยมันเอาขึ้นคู่ชิงให้แล้วอ่ะ
เออนั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่หมดเวลาอย่าเพิ่งไปฟันธง
อย่าออกตัวจะอย่าออกตัว
ล้อฟรีกันเลยทีเดียว
ครับผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ผมเชื่อนะ
ครับ
อังกฤษจะกลับมาได้ดีและยิ่งใหญ่
อ่า
ในบอลโลกปีหน้าที่กาตาร์ครับมั่นใจเลยตรงนี้
เอาละฮะต้องมาลุ้นกันเพราะอย่างที่ พี่เบลบอกว่า ทีมของอังกฤษชุดนี้เป็นเด็กๆทั้งนั้นเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นยังอยู่ได้อีกนานนะครับก็ยังต้องติดตามผลงานของพวกเขาต่อไปแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับฮิตาลีด้วยนะจ๊ะ
ครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายๆนี้ให้พี่เบลได้ฝากอะไรสักเล็กน้อยถึงทุกๆคนนะฮะจะฝากติดตามขอบสนามฝากอะไรเต็มที่เลยเราอยู่ด้วยกันมาตลอดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโรครับ
ครับผม ครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่เรามานั่งคุยนั่งฟังพวกเราพูดคุยกันทุกวันตั้งแต่วันแรกตั้งแต่พิธีกรยังผมยาวสลวยสวยหรู
ครับ
จนมาเป็นพิธีกรเรียกได้ว่าแบบว่า hardcore นะฮะ
hardcore
จากพี่กบรอดแล้วก็ผมเบลขอบสนามขอบคุณมากจริงๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามโปรเจกต์ใหม่ๆของพวกเราในอนาคตด้วยเชื่อว่าเราสองคนเราสองค่ายขอบสนามกับ
hard ตรงไหน ครับผม เดี๋ยวมีอีก
The States Times มารวมตัวกันเนี่ยนะฮะมีอะไรมันๆให้กับแฟนๆโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างแน่นอนนะครับ
ฮะ ต้องบอกได้คำเดียวว่าไม่ได้จบแค่นี้แน่แน่นะฮะต้องบอกอย่างนี้นะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เบลขอบสนามด้วยนะครับผมที่อยู่กับเรามาตลอดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโรฮะที่สำคัญพลาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณแอโรซอฟด้วยนะครับที่ทำให้เราได้มีฟุตบอลดีๆดูกันในช่วงนี้ที่เป็นช่วงที่บอกเลยว่าหันไปทางไหนก็เครียดซะเหลือเกินกับตัวเลข <laughs> ขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันเลยอ่ะโอ้โห
ครับ ครับผม จริง
นะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามเราสองคนติดตามน้องปริมตั้งแต่แรกขอบคุณน้องปริมด้วยที่
ครับ
ให้พี่กบได้มาเจอกับพี่เบลในช่วงตั้งแต่8ทีมสุดท้ายมานะฮะแล้วก็ได้ความรู้จากพี่เบลเยอะมากกับโลกฟุตบอล
ครับผม
ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าถ้าทางฟุตบอลต้องทางเขาต้องยอมเขาจริงๆสำหรับคนนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามเพจขอบสนามยังไงฝากแฟนๆเราทุกคน The States Times ไปติดตามขอบสนามกันให้ครบด้วยนะครับ <laughs> นะช่วยๆกันไปเพราะว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยหมดฟุตบอลยูโรไปแต่บอลอื่นๆยังมี
เพียบเดี๋ยวมีสิ้นเดือนก็มีบอลโอลิมปิกอีก
ACL นี่ก็ แล้ว ACL ตอนนี้กำลังมันเลยด้วย
กำลังมาอีกสนุกสนานบอกเลยเพียบ
โอ้โห นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอัปเดตกันให้เรื่อยๆและกันทั้งขอบสนามและ The States Times นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยต้องขอขอบคุณพี่เบลอีกครั้งมากๆจริงๆครับสำหรับพี่เบลของเราพี่เบลขอบสนามขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
แล้วก็เจอกันได้ใหม่ในแบบว่าเฉพาะกิจแบบนี้ครั้งต่อไปแล้วมาดูว่าเราสองคนหรือน้องปริมจะมา fierce อะไรกันอีกนะจ๊ะวันนี้คงต้องลากันไปแล้วแล้วขออนุญาตปิดจ็อบกับ Click on Clear เคลียร์บอลฟุตบอลยูโรไปวันนี้เลยจ้าไปแล้วจ้าทุกคนสวัสดีครับอิตาลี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 
เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชา
เชียร์ยูโร
ติ
เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
เชียร์ยูโรเชียร์ยูโรแอโรซอฟแอโรซอฟ เชียร์ยูโรเชียร์ยูโรแอโรซอฟแอโรซอฟ วางทุกสิ่งวางทุกอย่างดูฟุตบอลให้สนุกลืมทุกสิ่งลืมทุกอย่างลืมโควิดที่มันจุกจากอังกฤษตุรกีเยอรมันโปรตุเกสฟินแลนด์เดนมาร์กเบลเยียมฝรั่งเศส Time to the Euro ใส่แอโรซอฟ Time to the Euro ใส่แอโรซอฟกันสเปนสวีเดนยูเครนสโลวาเกียเวลส์สวิตเซอร์แลนด์เช็กนอร์ทมาซิโดเนีย มาฟินกับนักเตะที่เราชื่นชอบ มาลุ้นกับทีมโปรดว่าเขาจะเข้าหรือตกรอบจากรัสเซียโครเอเชียออสเตรียฮังการีโปแลนด์เนเธอร์แลนด์สกอตแลนด์อิตาลี Time to the Euro ใส่แอโรซอฟ Time ไปแอโรซอฟกัน